สวัสดีครับวันนี้มีเรื่อง ที่จะเตือนกันนะครับ คืออะไรคือความประมาท นะ เพราะอะไรครับเพราะว่า ผมมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นเพื่อนผู้หญิง ชีวิตเธอเนี่ยน่าอิจฉามาก เธอได้ สามีที่รวยนะครับ คือ เป็นชีวิตที่สบายอ่ะท่านผู้ชม ก็คือ เธอไม่ต้องทำงานเลยนะครับคือสามีมีธุรกิจมีกิจการอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ผมจะบอกว่าคุณผู้หญิงครับอันนี้คืออยากจะเตือนนะเตือนคุณผู้หญิงทั้งหลายไม่ว่า คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายหรือคุณจะมีสามีที่ดีอย่างไรก็ตามนะครับ ก็เราจะต้องเรียนรู้ในการทำธุรกิจเอาไว้บ้างนะ แล้วก็ หาอะไรที่เป็นรายได้ของเราส่วนตัวเอาไว้บ้างนะครับ คือเพื่อนผม เธอมีทุกอย่างจนคิดว่า มันไม่มีวันที่จะจนลงแล้วนะครับ แต่สามีเธอประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิต นะครับ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ แล้วทำไมอ่ะเสียชีวิตก็มันก็ต้องมีประกันมีค่าตอบแทน มีอะไรใช่ไหมครับมีธุรกิจอะไรนะครับก็อย่างที่บอก เธอไม่ค่อยรู้ธุรกิจของสามีนะครับ สุดท้ายก็ ต้องขายต้องขายกิจการทิ้งแต่ก็มีเงินนะครับเธอมีเงินหลายล้าน นะ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามีเงินหลายล้านแล้วมันจะ ไม่เห็นชีวิตจะลำบากเลยนะครับ ผมจะบอกว่าโลกปัจจุบันนี้ เราไม่ได้อยู่แค่ในมุมของเรานะครับเราไม่อยู่ในโลกของออฟไลน์นะครับมันมีออนไลน์มีอะไรต่างๆมากมาย นะ คือเพื่อนผมเนี่ย มีชีวิตที่สุขสบายมีเงินเหลือเก็บนะครับ หลังจากสามีเสียชีวิตเนี่ยเธอทำธุรกิจไม่ได้เธอก็ขายใช่ไหมครับเธอขายเธอก็ได้เงินมาหลายล้านนะเรียกว่าเป็นอยู่อย่างสบายอ่ะก็มีคนมาชวนลงทุน คือจุดเนี่ยครับจุดที่ผมบอกว่า เราไม่ได้อยู่ ในมุมของออฟไลน์แล้วในโลกปัจจุบันนะครับมีคนเข้าหาเธอมากมาย สุดท้ายก็ มาชวนมาชวนเล่นหุ้น แต่ แต่ไม่ได้เล่นหุ้นแบบเปิดพอร์ตนะเขาให้เธอฝากเงินเข้าพอร์ตเขาโดยที่ก็ไม่เธอก็ไม่รู้ว่าพอร์ตเขามีจริงหรือเปล่านะครับ เขาเรียกแชร์ลูกโซ่โดยการหลอกให้ลงทุนในหุ้นเธอถูกหลอกครับถูกหลอกลงทุนในหุ้น หลายล้านล้านมากนะครับ แล้วก็ยังถูกหลอกอะไรครับถูกหลอกไป ลงแชร์ลูกโซ่เกี่ยวกับเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะ มากมายซึ่งแรกๆเนี่ยมันก็มีผลตอบแทนเข้ามาแต่ระยะหลัง และระยะหลังนะครับมันก็มีแต่จ่ายจ่ายจ่ายในที่สุด เธอก็หมด เธอถูกหลอกจนหมดเลยนะครับดังนั้นใครที่คิดว่า มีชีวิตที่สุขสบายมีเงินมีทองใช้จ่ายเนี่ยนะครับ หรือมีเงินที่คุณคิดว่ากินทั้งชาติก็ไม่หมด อย่าประมาทนะครับ ทุกวันนี้มันมีคนที่หวังจะสูบเงินจากเรามากมายนะครับ ไม่ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ ไม่ว่าจะเป็นหลอกลงทุนต่างๆนานา เขาใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยเข้ามาตีสนิท แล้วบางทีคุณไว้ใจ นะครับ คุณก็เชื่อใจ นะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มเงินบุญนี่ก็สำคัญนะ หลายคนหมดตัวเพราะเงินบุญก็มี มันก็หลายๆอย่างนะครับ อย่าประมาทนะครับ อย่าคิดว่า เงินมีแล้วจะไม่หมด ถ้าคุณ ถูกหลอกคุณลงทุนผิดนะครับ ต่อให้คุณมีเป็นสิบล้านร้อยล้าน มันก็หมดในชั่วพริบตาได้ ถ้าคุณตกเป็นเหยื่อของ แชร์ลูกโซ่ หรือ แก๊งสิบแปดมงกุฎแก๊งเงินบุญต่างๆนะครับ เตือนกันไว้นะครับ สวัสดีครับ